สวัสดีตอนเช้าครับทุกท่าน พบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตรไทภูครับผม วันนี้นะครับจะมาให้อาหารเป็ดบาบารี่นะครับ อายุประมาณ2 เดือนครึ่งนะครับ รุ่นนี้ 2 เดือนครึ่งเดี๋ยวไปให้อาหารกันครับ นี่นะครับ เป็ดบาบารี่รุ่นนี้2 เดือนครึ่งนะครับ อีกประมาณ 2-3 อาทิตย์ก็สามารถจับขายได้นะครับ เลี้ยงไว้ประมาณ 3 เดือนนะครับ 90 วัน ขึ้นไปนะครับ เป็ดก็จะพร้อมสำหรับการขาย ตัวนี้จะเป็นพ่อพันธุ์นะครับ นี่นะครับ เป็ดบาบารี่ เลี้ยงง่ายขายดีนะครับ ตอนนี้นะครับที่มุกดาหารนะครับกิโลละ100 บาทนะครับ ราคาดีมากนะครับ เป็ดบาบารี่นะครับ ราคากิโลกรัมละ100 บาทนะครับ กิโลละ100 บาท ยกตัวอย่างเช่นนะครับพ่อพันธุ์ตัวนี้ก็ไม่ต่ำกว่า 4-5 กิโลนะครับ 4-5 กิโลครับ ถ้าเราจับขายก็ อย่างน้อยเราก็ได้ประมาณ 400-500 บาทต่อ1ตัวนะครับ นี่ รุ่นนี้รุ่นพ่อแม่พันธุ์ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ 4-5 โลนะครับ ก็ราคาโลละ100 บาทครับ ที่มุกดาหารนะครับ ราคาดีนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะครับ สามารถหามาเลี้ยงได้นะครับ เป็ดบาบารี่นะครับ ครับเลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงง่าย เลี้ยงไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะทำคลิป ในเรื่องของอาหารให้ดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นี่ครับ เป็ดบาบารี่ เลี้ยงง่ายขายคล่อง ราคาดีนะครับ ยิ่ง ตัวใหญ่ยิ่งน้ำหนักดี นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูรุ่น เล็กครับ รุ่นเล็ก เห็นหรือเปล่ามืด นี่นะครับรุ่นเล็ก รุ่นนี้ก็ประมาณ4 อาทิตย์ 3-4 อาทิตย์ ประมาณ 3 อาทิตย์นะครับ รุ่นนี้ 3 อาทิตย์ นับเป็นไซส์ เล็กนะครับ รุ่นเล็กรุ่นเล็ก เล็กสุดนะครับ ของที่ในฟาร์มเลี้ยงนะครับ เล็กสุดรุ่นนี้นะครับ 3 อาทิตย์ เราต้องทำหลายๆรุ่นนะครับ เพื่อเมื่อจับขายรุ่นใหญ่รุ่นเด็กก็ต้องตามมานะครับ รุ่นนี้ก็ประมาณ3 อาทิตย์ เดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งคอก คอกนี้ได้1 เดือนนะครับคอกนี้1 เดือน1 เดือนครับ รุ่นนี้จะได้1 เดือน ครับเราต้อง แยกเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะครับ ถ้าอยู่รวมกันนะครับ มันก็จะ ตัวโตไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่ครับ รุ่นนี้อายุ1 เดือนนะครับ เป็ด บาบารี่นะครับ1 เดือนนะครับ รุ่นนี้1 เดือน เลี้ยงง่ายครับเพื่อนใครที่ อยากมีรายได้เสริมนะครับ สามารถเลี้ยง นะครับแต่เพื่อนต้องทำคอกให้เขานะครับ แบ่งเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะครับ อย่าให้เขารวมกันนะครับ รุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับ ตาม ระดับ อายุของเขานะครับ เลี้ยงง่ายครับ1 เดือนนี่ รุ่นนี้ก็อีก2 เดือนก็สามารถจับขายได้นะครับ ตัวก็ โตอ้วนๆนะครับ อาหารก็ ในเรื่องของอาหารก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ สามารถ ลดต้นทุนได้นะครับ เดี๋ยวทำในเรื่องของอาหารให้เพื่อนได้ดูนะครับ นี่นะครับ รุ่น1 เดือนนะครับ รุ่นนี้1 เดือน ผมก็จะแยกเป็นคอกเป็นคอกไว้นะครับ เพื่อตัวเขาจะได้ ตัวโตไล่เลี่ยกันไม่หนาแน่นนะครับ คอกนี้ก็ประมาณ12 ตัว คอกนี้12 ตัว ครับส่วนรุ่นใหญ่ก็2 เดือนครึ่งนะครับ รุ่นใหญ่2 เดือนครึ่งก็อีกประมาณ 2-3 อาทิตย์ก็สามารถขายได้แล้วนะครับ เขาจะโตไวมากนะครับ เป็ดบาบารี่นะครับ ในเรื่องของคอกก็ผมจะเอาคอกเดิมนะครับ เป็นคอกไก่ไข่นะครับ แต่ก่อนเป็นคอกไก่ไข่นะครับ แต่ก่อนเป็นคอกไก่ไข่นะครับ ผมก็ย้าย ไก่ไข่ไปอยู่โรงเรือนใหม่นะครับ แล้วก็ นำเป็ดลงมาเลี้ยง แป๊บเดียวนะครับ เพื่อนโต นะครับโตไวมากนะครับ โตไวมากนะครับ จริงๆแล้วรุ่นตัวโตขนาดนี้ก็สามารถจับขายได้นะครับเพื่อนๆนี่ ไซส์นี้สามารถขายได้เลยนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็ รออีกสัก2 อาทิตย์ครับให้เขาโตเต็มที่แล้วก็ ให้น้ำหนักนะครับ ก็ราคาก็ดีนะครับ แถวมุกดาหารนะครับ บ้านกกตูมนะครับตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็ซื้อขายกันที่กิโลละ100 บาทนะครับ ขายดีจน ไม่พอขายนะครับ เลี้ยงไม่ทันโตไม่ทันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ ก็พาเพื่อนมาดูมาอัปเดตเป็ดบาบารี่นะครับ นะครับเลี้ยงง่ายขายดีนะครับ ราคาดีด้วยนะครับเพื่อนๆ ครับตัวนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณเพื่อนทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใหม่ที่เข้ามารับชมเข้ามาเจอคลิปนี้ก็ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะครับช่องเกษตรไทภูนะครับเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับในเรื่องของการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ต้นไม้นะครับการเลี้ยงสัตว์การเลี้ยงปลานะครับ มีทุกอย่างครับเกษตรพอเพียงนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ